จัดเรียงสวยงามแบบนี้แล้ว ใส่ลงไปในถ้วยเลยนะคะ จัดเรียงให้สวยงามเลยค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เจ๊ปานชวนอร่อยกับเค้กปังโยเกิร์ตกล้วยน้ำว้าด้วยนะคะ ใส่ธัญพืช เมนูไม่ต้องง้อเตาอบ ทำง่ายมากๆ ขั้นตอนเป็นยังไงเดี๋ยวมาดูกันเลยค่ะ เราจะมาเตรียมในส่วนของขนมปังก่อนนะคะ เจ๊ปานใช้ขนมปัง1แผ่นแบบนี้ค่ะ แล้วเราก็ค่อยๆหั่นให้เป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้เลยนะคะ เสร็จแล้วเรียงขนมปังใส่ลงไปในถ้วยแบบนี้เลยค่ะ จัดเรียงสวยงามแบบนี้แล้ว เจ๊ปานจะใช้กล้วยแบบนี้ค่ะเพื่อนๆ เจ๊ปานมีกล้วยน้ำว้า เพื่อนๆจะใช้กล้วยหอมได้เช่นกันนะคะ กล้วยน้ำว้าสุกกินไม่ทันละ เจ๊ปานจะเอามาทำขนมแบบง่ายๆนะคะ หั่นกล้วยให้เป็นแว่นๆนะคะ แล้วนำกล้วยมาเรียงใส่ชามเลย สวยงามแบบนี้แล้ว เจ๊ปานจะใช้โยเกิร์ต โยเกิร์ตรสอะไรก็ได้นะคะเพื่อนๆ รสจืดหรือว่าไม่จืดก็ได้ เจ๊ปานใช้รสผลไม้แบบนี้ แล้วก็ธัญพืชที่เจ๊ปานใช้นะคะ ก็จะเอาธัญพืชใส่ลงไปในโยเกิร์ตเลย คลุกเคล้าธัญพืชและโยเกิร์ตให้เข้าเนื้อกันเลยค่ะ น่ากินมากเลยค่ะเพื่อนๆ แล้วนำโยเกิร์ตเทราดทา ใส่ลงไปในถ้วยเลยนะคะ จัดเรียงให้สวยงามเลยค่ะ ปิดฝานะคะ นำโยเกิร์ตไปแช่ตู้เย็นในช่องฟรีซสัก10นาทีนะคะ 10 นาทีผ่านไปแล้วนะคะเพื่อนๆ โยเกิร์ตก็เริ่มเย็นแล้วก็น่าทานมากๆเลย เพิ่มความสวยงาม เจ๊ปานก็จะโรยโกโก้ลงไปหน่อยนะคะ เป็นผงโกโก้ ประดับเพื่อความสวยงามค่ะเพื่อนๆ ให้ดูน่าทานแล้วก็เพิ่มคุณค่ายิ่งขึ้นนะคะ น่ากินมากเลยค่ะเพื่อนๆ เรียบร้อยแล้วค่ะ พร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะ หน้าตาดีน่ากินมากเลย เดี๋ยวเจ๊ปานจะตักให้ดูนะคะ โอ้โห สุดยอดเลยค่ะ ข้างในเป็นขนมปัง เป็นกล้วย แล้วก็ธัญพืชต่างๆ ใส่โยเกิร์ต หวานๆ หอมมันอร่อยค่ะ เจ๊ปานขอชิมหน่อยนะคะ อร่อยมากๆเลยค่ะ รสชาติเปรี้ยวของโยเกิร์ต ตัดหวานเนื้อกล้วย แล้วก็ได้ความกรุบๆของธัญพืช ข้างในจะเป็นขนมปังให้เนื้อแป้ง อร่อยมากเลยค่ะเพื่อนๆ เพื่อนๆลองไปทำดูนะคะ เจ๊ปานฝากติดตามครัวอร่อย by เจ๊ปานสำหรับเคล็ดลับดีๆในครัว และเมนูทำง่ายแสนอร่อยในคลิปหน้าด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ